โน้มนอบน้อมกราบบารมีท่านมาสเตอร์เชิญเจ้าค่ะไมค์พร้อมแล้วค่ะ
สวัสดีทุกๆคน การปฏิบัติ ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมนี่นะ มันจำเป็นต้อง เขาเรียกว่า จำเป็นต้องเป็นเดินสายกลาง สายกลางนี่สำคัญ ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ท่านก็เคย เดิน คือ สุดขั้วนะ ท่านปฏิบัติ ทุกทรมานก็เต็มที่ สุดท้าย ท่านก็ต้องมา ตรงที่มัน สายกลางนั่นแหละนะ มัชฌิมาปฏิปทา ตาม ธรรมจักกัปปวัตนสูตร ซึ่งเป็นปฐมเทศนาของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ ครั้งแรกปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ย ก็ยังไม่ยอมรับนะ ที่เห็น พระองค์เนี่ย มา คือตอนแรกเนี่ยพระองค์ทรงทรมานกายใช่ไหม แล้วก็หยุดทรมานกาย แล้วก็มา กิน ดื่มฉันอะไรต่างๆนะตามปกติ เพื่อให้ร่างกาย สมบูรณ์ แล้วก็เดินสายกลาง แล้วก็มาใคร่ครวญองค์ธรรม จนท่าน บรรลุ ตรงเนี้ย คือมันต้องเดินสายกลาง ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ทีนี้ธรรมะเนี่ย การที่มันมีสายกลางอยู่เนี่ย ถ้าเป็น ในระดับของ โลกิยะเนี่ย ธรรมะมันก็มีสองขั้วอยู่เสมอ มี ทุกข์ก็มีสุข มี สังขตะ ก็มีอสังขตะ สังขตะคือมีการปรุงแต่ง ธรรมธาตุที่มีเหตุเกิดจากการปรุงแต่ง ก็มีธรรมธาตุที่ไม่ต้องปรุงแต่ง มีโลกียะก็มีโลกุตระ โลกียะก็คือทำแบบโลกโลก โลกุตระก็คือทำเหนือโลก แต่พวกเราบางครั้งเราก็จะมาเรียนในเรื่องของ โลกุตระกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สุญญตา ทำงานด้วยความว่างอย่างนี้นะ คือให้จิตเราเนี่ยอยู่สุญญตา กายเราก็มาอยู่ใน จิตเราอยู่ที่ โลกุตระสมมตินะ แต่กายเราก็อยู่ในโลกิยะนี่แหละนะ ก็ทำงานตามปกตินะ ให้ขันธ์ห้าทำงานไปตามปกติ เราก็ดูมันไป จิตหนึ่งเราก็ศึกษาโลกุตระ จิตหนึ่ง เราก็เข้าใจโลกิยะตามความเป็นจริงของมัน แล้วก็อยู่ ในโลกสมมุตินี้นะ อย่างมีความสุขปกติ วันนี้มาสเตอร์อาจจะเข้าเร็วนะ แล้วก็ เดี๋ยวให้เราเตรียมตัวนั่งสมาธิกัน นั่งสมาธิ ปกตินะ ถูมือ หายใจกันสัก2 ครั้ง 3 ครั้ง สบายๆหลังตั้งตรงๆอยู่ในท่านั่งสมาธิ มองทุกอย่างตามความเป็นจริง พยายามดู อายตนะทั้งหลายของเรานะ ที่รับ รูปเข้ามา ให้เราคิดเสมอว่า รูปทั้งหลายที่มานะที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดจากความ ว่าง เราเข้าใจอยู่แล้วนะทุกอย่างมันเกิดจากความว่าง ความคิด ธรรมอารมณ์ทั้งหลายก็มาเกิดมาจากผุดมาจากความว่างนั่นแหละ ตอนที่มันไม่มีธรรมอารมณ์มามันก็ว่างๆพอกระทบมันก็เกิด ปรุงแต่งขึ้นมา หลังจากนั้นก็ เกิดการยึดมั่นถือมั่นตัณหาอุปทานเกิดภพเกิดชาติเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ก็มีอัตตาขึ้นมา งั้นเราดูทุกอย่างนะ จริงๆแล้วมันเกิดมาจากความว่างนั่นแหละ แม้แต่ขันธ์ห้าของเรา มันก็ว่างนั่นแหละ เป็นมายา แต่เราก็ ยึด ขันธ์ห้ามานาน ยึดแล้วก็ฝึกฝนอยู่กับขันธ์ห้าเนี่ย รู้เรื่องราวขันธ์ห้ามาตลอดนะจนขันธ์ห้าเป็นเรานะ แต่จริงๆแล้วขันธ์ห้าไม่มีตัวตนนะ ขันธ์ห้าเป็นมายานะ อันนี้สำหรับคนที่เข้าใจแล้วจะเข้าใจนะ แต่ส่วนใหญ่พวกเราก็เข้าใจอยู่นะ หลังจากนั้นก็ ดูลมหายใจ เรามารู้ลมหายใจรู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกลมหายใจที่เข้าไป ในปอด โน้ม ความเป็นกุศลทั้งหลาย โน้มความเป็น ความศักดิ์สิทธิ์ โน้มความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ใส่ในลมหายใจ ลมหายใจก็บริสุทธิ์ ไปฟอกธาตุขันธ์เราให้บริสุทธิ์ ถึงแม้เราจะเจ็บป่วย แม้เราจะ มีอะไร ร่างกายไม่สมดุล แต่ธาตุขันธ์เราจะบริสุทธิ์ด้วยลมหายใจนะ หลังจากนั้นให้เรา พอร่างกายเราบริสุทธิ์นะ ธาตุขันธ์เราบริสุทธิ์แล้วก็ โน้ม นิพพานเข้ามา นิพพานคือความว่างดับสงบเย็น แล้วก็ดู ความสว่าง ของ ธาตุขันธ์ ดูความสว่างของจิต msrmsr นะ ปัญญาเข้ามา ให้รู้ตัวทั่วพร้อมนะ ทุกคนก็จะได้สัมผัส หลังจากนั้นก็ กลับไปรู้ตัว แล้วก็ขึ้นมาสัก2คนนะ วันนี้มาสเตอร์ก็จะเร็วหน่อยนึง ก็จะส่งสภาวะไปให้ ให้ขึ้นมาสัก2คนนะ เป็นตัวแทน ของหลายๆคน
สอบอารมณ์
สมองเนี่ยมันคือกระบวนการของการปรุงแต่งทั้งหลาย กระบวนการของความคิด จิตกับความคิดเนี่ยมันแยกกันอยู่นะ ความคิดจิตกายเนี่ยมันแยกกัน3ตัวเนี่ย แต่มันมีร้อย มันมายึดไอ้3ตัวเนี่ยมันติดกันอยู่ สังโยชน์ทั้งหลาย ก็ได้ขึ้นมาคุยเลย